เวลามีเพศสัมพันธ์ทำไมน้ำหล่อลื่นไม่ค่อยมี ทั้งเวลาเครียดและเวลาเวลาไม่เครียดอะค่ะ มีน้ำหล่อลื่นแต่มันน้อยครั้งอะค่ะ แล้วส่วนมากมันจะไม่มีน้ำหล่อลื่นออกมาทำไมเป็นแบบนั้นคะ
ครับ
อืม
เอ่ออันนี้เป็นปัญหาที่จะเจอบ่อยในคุณผู้หญิงนะฮะเมื่อกี้ก็เขาบอกว่าเป็นทั้งเวลาเครียดและเป็นเวลาที่
ครับ ไม่เครียด
ไม่เครียด
ไม่
ก็เป็น
ก็เป็นแต่ส่วนใหญ่เนี่ยนะครับเราจะพบว่าถ้าถ้าเครียดเนี่ยเอ่อมักจะอารมณ์ทางเพศก็จะไม่เกิด
เครียด
อย่างที่เราเคยพูดหลายครั้งว่าถ้าระบบประสาทผ่อนคลายทำงานอารมณ์ทางเพศเกิด ถ้าอารมณ์ถ้าระบบประสาทตึงเครียดทำงานเนี่ยมันก็จะกดยับยั้งความอารมณ์ทางเพศพออารมณ์ทางเพศถูกยับยั้งเนี่ยน้ำหล่อลื่นก็จะไม่เกิด
อืม อืม
นะครับ อันนี้เป็นสาเหตุอันที่หนึ่งก็คือความเครียดหรือความไม่สบายใจ หรือแม้กระทั่งอาจจะไม่ต้องเครียดก็ได้ครับ เป็นแค่ความรู้สึกไม่ไม่พร้อมหรือว่าฝืนใจ
อืม อืม
นะฮะความฝืนใจเนี่ยก็จะรู้สึกว่าไม่พร้อม
อืม
ครับ
อันที่สองครับที่จะเจอบ่อยก็คือฝ่ายฝ่ายสามีเนี่ยไม่ใช้เวลาในการปลุกเร้าอารมณ์ทางเพศเท่าที่ควร
โอ้ ครับ
ก็คือเป็นพวกหน่วยจู่โจมอะฮะแล้วก็จะสอดใส่ทันที
อืม
หน่วยสวาท <laughs>
ซึ่งหน่วยสวาทก็จะจะจู่โจม เพราะฉะนั้นพอร่วมเพศปุ๊บก็จะทำให้น้ำหล่อลื่นไม่มีก็จะเจ็บ แล้วก็ระคาย
อืม
อืม
เคือง แล้วก็จะยิ่งหมดอารมณ์ทางเพศเข้าไปใหญ่
อืม
อืม
ทีนี้อย่างที่สามครับถ้าอารมณ์ก็มีแล้วเล้าโลมอะไรต่างๆก็เต็มที่แล้ว
ครับ
อาจจะเป็นปัญหาในเรื่องของสรีระที่บริเวณต่อมบริเวณรอบๆช่องคลอดตรงนั้น ในการที่ผลิตน้ำหล่อลื่นไม่เพียงพอ
อืม
เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็อาจจะแก้ไขด้วยการใช้พวกเจลลี่ทาก็ได้ครับ เค วาย เจลลี่
อืม
ทาช่องคลอดก็จะชดเชยเรื่องของเอ่อน้ำหล่อลื่นที่
อืม
ครับ
ขาดไป ถ้าไม่มีเจลลี่ไม่มี เค วาย เจลลี่ก็ใช้น้ำน้ำธรรมดานี่แหละครับ
น้ำธรรมดา
ก็สามารถหล่อลื่นได้
อืม
ครับเอ๊ะ
ค่ะ
หล่อลื่น ถ้าใช้ เค วาย Jelly นี่มันจะหล่อลื่นไปตลอดทั้งการร่วมเพศเลยไหมครับ หรือ
ครับ ถ้าใช้เพียงพอนะครับ ก็หล่อลื่นตลอดครับ
อ๋อ ครับ ๆเอาละครับ
อืม แสดงว่าจำนวนเรื่องน้ำหล่อลื่นนี่มันเป็นไปได้เหมือนกันที่จะมีไม่เหมือนกันใน
เวลามี
ตั้งแต่เออแต่ละคนไม่เหมือนกันครับ
ตั้งแต่ น้อยไปจนถึงมาก
ครับให้ให้สังเกตตัวเองนะครับ ผู้หญิงหลายคนที่แบบมีความต้องการทางเพศมาก พร้อมอยู่ในช่วงจังหวะที่เหมาะสม เช่นบางคนเนี่ยใกล้ๆจะมีประจำเดือนเนี่ยนะครับเขาจะมีความต้องการทางเพศสูงนะครับ
ครับ
แล้วก็หรืออาจจะห่างสามีมานานคิดถึงกันมากนะครับหรือว่าพอสามีเล้าโลมได้เต็มที่แล้วเนี่ยจะสังเกตว่าน้ำหล่อลื่นจะมีมาก
อืมอันนี้ก็เป็นตัวกระตุ้น อา
อืม
อันนี้จริง
ค่ะ
ให้สังเกตตัวเองแล้วดูว่าปัจจัยอะไรที่มันมีผลต่อเรื่องของระดับน้ำหล่อลื่นของตัวเอง
ใช่ ๆเอาละครับ
ค่ะ